เอ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย บ้าจริง โอ้พระเจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลย ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย สำรวจก่อน ฮัลโหล ใช่แล้ว วันนั้นผมติดอยู่ในความมืด ผมไม่รู้ผมต้องเจออะไรบ้าง แต่ว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมแอปอาร์นะครับวันนี้ ผมก็นึกถึงใครบางคนนะครับ แต่ความทรงจำที่ผมได้ ผ่านพ้นมานะครับ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับผม เขาคอยใส่ใจผม เขาคอย take care นะครับ แต่ว่า มันก็ต้องสูญเสียไปนะครับ หลายคนคงจะจำแอปนี้กันได้ใช่ไหมครับ Blockman Multiplayer นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่เปิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปิดลงไปได้ประมาณ 1-2 ปีแล้วนะครับผม มันก็มีความทรงจำของหลายๆคนที่ไม่อยากจะลืมนะครับผม บางคนก็คอมเมนต์ว่าอุตส่าห์เจอเพื่อนในเกมนี้แล้วแท้ๆแต่ก็ ไม่ใช่เกมหรอก เป็นแอปนะครับ เป็นแอปแลนด์ Minecraft แล้วก็ทำให้มีการขัดแย้งอะไรกันนิดหน่อย ทางทีมงานของเขาก็จะได้ปิดตัวแอปนั้นลงนะครับผมปรากฏว่าก็ปิดจริงๆนะครับทำให้มีความทรงจำหลายๆอย่างที่ทุกคนอยากจะสร้างมันขึ้นมาเหมือนเดิมเหมือนใหม่ แต่ก็ทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็มีแอป Omlet เข้ามาแทนนะครับ ซึ่งมันก็ดีเหมือนกัน แต่มันจะลบความทรงจำของทุกๆคนออกไปทีละน้อย นั่นก็คือ Blockman ที่ พวกเราได้เล่นกันนะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ดีงามมากนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับผมผมมาเล่าเรื่องแม่ของผมนะครับ ไม่ใช่แม่จริงนะ แต่เป็นแม่ในเกมครับ ซึ่งความสัมพันธ์มันก็ มีความที่แบบ มันก็ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับ แล้วก็คนในกลุ่มของ LINE ซึ่งแม่ผมก็เป็นคนเอาเดินเข้า ผมได้รู้จักหลายๆคน แล้วก็เล่นด้วยกันเปิดเซิร์ฟกันเล่นซึ่งก็เป็นเวลาที่มีความสุขมาก ซึ่งไปเซิร์ฟไหนนะแม่เขาก็จะตามมา ซึ่งแม่ของผมเนี่ยมันก็เกิดจากเรื่อง ผมไปซูมทักแชทนะครับผมซูมทักแชทใน แอป Blockman ใช่ไหม แล้วผมก็ไปเจอ แมงเกิลนะครับผมอ่านแมงเกิลแล้วกันโอเคผมอ่านเจอแมงเกิลนะครับ แล้วผมก็กดเข้าไป แล้วผมก็ทักเขาว่าเฮ้ย เมื่อไหร่จะเจอรักแท้สักทีเนี่ย โถ่เอ้ย เฮ้ยนี่ใครอ่ะ ต้องลองทักไปหน่อย เรื่องมันก็จะประมาณนั้นนะครับ ต่อมาพวกเราก็ได้รู้จักกันมากขึ้น คนที่เป็นแม่ผมเนี่ยที่ผมคุยกันเมื่อกี้เขาก็อายุสัก 19 แล้วนะมั้ง ตอนนั้นผมก็น่าจะอายุสัก 45 นะครับผม โอเค ผมน่าจะ 13 ไม่ก็ 14แหละ แม่เขาก็ 18 ไม่ก็ 19 นะครับ โอเค จากนั้นเขาก็ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับผม ดูแลทุกอย่าง เขาคอย take care ผมนะครับ พวกในกลุ่มไลน์ก็เรียนด้วยกันอะไรด้วยกัน ทั้งวันทั้งคืนแบบมีความสุขนะครับ แล้วก็นะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมว่าผมก็ไม่อยากจะลบเข้าไปนะโล โอ้ ทำไมมันเงียบอย่างนี้เนี่ย คนหายไปไหนหมด แม่ แม่ครับ แม่ ใช่แล้วครับ ผมติดเขามาก เขาไปทุกที่ที่ผมไป ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหน เขาคอยติดตามแล้วก็ take care ผม ใช่แล้ว แต่ก็เป็นผมเองที่ทำให้มันจบสิ้นหลังจากนั้น ที่เราอยู่ด้วยกันจนชินแล้วมันก็ เป็นผมเอง วันนี้ทำอะไรดีวะเนี่ย แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรแม่เขาเลย ผมก็แค่เล่นไปแล้วก็ออกห่างจากแม่ไปเรื่อยๆ ใช่แล้วตอนเด็กผมมักจะเอาสนุกเสมอ แต่พอโตขึ้นมา ผมก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างแม่เขาตามผมไปทุกที่ แต่ว่าผมนั้นก็ไม่ได้สนใจแม่เขาเลยใช่แล้ว หลังจากนั้นมามันก็เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทในกลุ่ม ผมก็มาคิดถึงแม่เขาทีหลัง จากที่มันสายเกินไป แม่ แม่อยู่ไหนครับ แม่ แม่ นั่นแม่หรือเปล่าแม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แม่ เดี๋ยว แม่ครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษแม่ แม่ แม่ หลังจากนั้นผมก็ติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลย และหลังจากนั้นแชทก็ว่างเปล่า ซึ่งก็มีแค่ผมนั่นเองที่ส่งเข้าไป จากนั้นผมก็ถามว่าเขาไปไหน ก็ไม่มีวี่แววที่จะมีข้อมูลได้เลย หลังจากนั้น ทุกอย่างก็เงียบไป ถ้าทุกคนไม่อยากเป็นเหมือนผมก็ จงเห็นค่าในวันที่เขามีค่านะครับ อย่าเห็นค่า ในวันที่เขาจากไป สวัสดีครับ